สวัสดีครับมาพบกับช่อง Paochee Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเครื่องสีข้าวโพด จากอุปกรณ์เหลือใช้นะครับ ท่อ พี วี ซี ของเรา ไปดูวิธีการทำกันเลยครับผม วิธีการทำของเรานะครับนี่ครับ เราก็ใช้สว่านนะครับ เจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับขนาดท่อ พี วี ซี ก็ไม่ยาวมากครับ พอดีมือครับผม เอาน็อตใส่กันเลยครับ นี่นะครับ ความลึกก็ประมาณนี้ครับผม ใส่น็อตเสร็จก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับ เครื่องสีข้าวโพดของเรา เราไปดูวิธีสีกันเลยครับผม นี่ครับเราก็จะใช้สว่าน ไฟฟ้าของเรานะครับ ไร้สาย เราก็นำไขควงครับ หมุนเข้ากับตัวนี้แล้วก็เสียบข้าวโพดครับ ไปดูการปั่นกันเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ เหลือแต่แกนเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ดูครับ ความไวเป็นไงครับ เราจะทำช้าๆก็ได้นะครับ แต่คนของเรามืออาชีพครับผม นี่เป็นไงครับ ข้าวโพดออกมาบานนะครับผม โดยที่ไม่ต้องเอามือแกะครับผม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Paochee Channel กันด้วยนะครับ วิธีง่ายครับผมนำไปใช้ก็ได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ